อ่าสวัสดีครับนักเรียน ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องแนวโน้มของกราฟนะครับ แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับอ่ามาดูที่แนวโน้มของกราฟในโจทย์ข้อนี้ต่อนะครับ จากการสอบถามยอดขายเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ A และยี่ห้อ B ของร้านค้าแห่งหนึ่ง ทุกๆสิ้นเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนกันยานะครับ เดือนมกราจนถึงเดือนกันยา สามารถนำข้อมูลมาแสดงได้ดังกราฟดังนี้ ได้เป็นแกน x คือเป็นเดือนนะครับ แกน y เป็นจำนวนเครื่องปรับอากาศที่ขายได้ ซึ่งมันก็จะมีเส้นกราฟ อ่า มีเส้นกราฟอยู่สองอันที่เป็นส่วนโค้งแบบนี้นะครับ ก็คือเส้นสีแดงเป็นของยี่ห้อ B เส้นสีน้ำเงินเป็นของยี่ห้อ A นี่คือข้อมูลที่กำหนดมาให้ อ่า โดยเริ่มจากเดือนมกราตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะสิ้นสุดที่เดือนกันยาจากโจทย์เลยนะครับ มกราถึงกันยา อ่ะ โอเค มาดูคำถามกันในข้อที่หนึ่ง ในเดือนมีนานะครับ ในเดือนมีนาร้านค้าแห่งนี้ขายเครื่องปรับอากาศยี่ห้อใดได้มากกว่ากัน ขายได้มากกว่าหมายความว่าในเดือนนั้นจำนวนเครื่องปรับอากาศที่ขายได้เนี่ยเยอะขึ้น แสดงว่ากราฟไหนที่อยู่จากข้างบนเนี่ย จากข้างบนเนี่ยจะมีค่ามากกว่า อ่ะ ดังนั้นก็มาดูที่เดือนมีนา ข้อมูลของเดือนมีนาซึ่งในกราฟอันนี้มันเขียนมาแค่มกราพฤษภาแล้วก็กันยา เราก็ต้องมาหาว่าเดือนมีนาอยู่ในช่วงไหน ซึ่งเดือนมีนาคมอยู่ระหว่างมกรากับพฤษภา อ่า อยู่ระหว่างตรงนี้ ดังนั้นข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลตั้งแต่ช่วงนี้ที่คุณครูขีดมา อ่า อยู่ในช่วงระหว่างเส้นซ้ายกับเส้นขวาที่ครูขีดขึ้นมา คือของเดือนมีนา แล้วก็มาดูว่ายี่ห้อไหนขายได้มากกว่ากัน เห็นได้เลยว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินจะอยู่ข้างบน คือจำนวนเครื่องปรับอากาศเยอะกว่าสีแดง ดังนั้นก็มาดูเส้นสีน้ำเงินเป็นของยี่ห้อ A ดังนั้นเราก็จะสรุปได้แล้วว่าเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ A เนี่ยขายได้มากกว่ายี่ห้อ B นะครับ เพราะว่าเส้นกราฟเนี่ยของเส้นสีน้ำเงินเนี่ยอยู่สูงกว่าเส้นสีแดง อ่า เดือนมีนามันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงของตรงนี้ นะไม่ถึงพฤษภาแล้วก็ไม่ใช่มกราแน่นอน เพราะว่าเราเอาเดือนมีนา มันก็จะอยู่ระหว่างนะครับ มันจะอยู่ระหว่าง ไม่รู้ตรงไหนก็ได้ อาจจะเป็นตรงไหนก็ได้ อ่า อยู่ระหว่าง ซึ่งเส้นกราฟสีน้ำเงินจะมากกว่าสีแดง โอเค มาดูที่ข้อสอง ในเดือนใดที่ขายยอดเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ A กับยี่ห้อ B ได้เท่ากัน ได้เท่ากัน หมายความว่าเส้นกราฟตัดกันนั่นเอง อ่า ก็มาดู เส้นกราฟ B ลากขึ้นไปแบบนี้ เส้นกราฟ A ลากลงกลับมา มีจุดหนึ่งที่ตัดกันคือเดือนพฤษภา แสดงว่าในเดือนพฤษภาเนี่ย เครื่องปรับอากาศยี่ห้อ A และยี่ห้อ B เนี่ย ขายได้จำนวนเครื่องเท่ากัน เพราะมันตัดกันที่จุดตรงเดือนพฤษภาพอดีนะครับ ก็จะเป็นเหตุผลประมาณนี้ ในข้อสาม ในเดือนต่อไป ร้านค้าแห่งนี้ควรสั่งเครื่องปรับอากาศยี่ห้อใดมาขายมากกว่ากัน เพราะเหตุใด อ่า ซึ่งอันนี้ก็จะต้องคิดนิดนึงนะว่าเดือนต่อไปร้านค้าแห่งนี้ควรจะสั่งเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ A หรือยี่ห้อ B แล้วก็เหตุผลอะไรด้วย ซึ่งข้อนี้ก็จะตอบเป็นร้านค้าแห่งนี้ควรสั่งเครื่องปรับอากาศในยี่ห้อ B มากกว่า เพราะเหตุใดอ่ามาดูที่กราฟนะครับ เพราะเราเริ่มจากเดือนมกราพร้อมกัน แต่ ในเดือนมกรายี่ห้อ A ขายได้มากก็จริง แต่พอไปเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยายอดขายมันลดลง นะกราฟมันค่อยๆลงมาเรื่อยๆจำนวนเครื่องมันลดลงมาเรื่อยๆ แสดงว่ายี่ห้อ A เนี่ยขายได้น้อยลง ต่างกับยี่ห้อ B ที่เริ่มขายได้น้อยนะตรงนี้อาจจะขายได้สักร้อยเครื่องอ่ะ แสดงว่าพอลากกราฟขึ้นไปตามเส้นสีแดงนี้ มันต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้อาจจะเป็นพันเครื่องก็ได้ นี่แสดงว่าเราจะเลือกยี่ห้อ B นะเลือกยี่ห้อ B ดังนั้นก็จะตอบเป็น ยอด ยี่ห้อ B นะ ยอดขายของเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ B จะขายได้มากกว่า เราควรจะเลือกซื้อในยี่ห้อ B นะเดือนถัดไปมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะหลังจากเดือนกันยาตรงนี้ มันก็จะขึ้นยาวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือแนวโน้มของกราฟ นะครับ อ่ะมาดูหัวข้อต่อไปนะครับ ความสัมพันธ์เชิงเส้น ดูที่ข้อความข้างบนนะครับ ความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณที่มีกราฟอยู่ในแนวเส้นเดียวกัน เราเรียกความสัมพันธ์ในลักษณะเช่นนี้นะความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณ ที่มีกราฟอยู่ในแนวเส้นเดียวกัน เราจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้น เป็นความสัมพันธ์เชิงเส้น สมการของความสัมพันธ์เชิงเส้นที่แสดง ความเกี่ยวข้องระหว่างปริมาณสองปริมาณคือสมการเชิงเส้นสองตัวแปร เพราะเราจะ เอามาเปรียบเทียบกัน ตรงนี้เขียนหัวข้อไปเป็นสมการ เชิงเส้น สองตัวแปร อ่า หมายความว่าอะไร หมายความว่าในสมการหนึ่งไม่ใช่มีแค่ตัว x ตัวเดียว หรือมีแค่ตัว y ตัวเดียว หรือมีตัวอักษรที่เป็นตัวแปรแค่ตัวเดียว เหมือนเรื่องที่เราเรียนในบทที่หนึ่งอ่าบทที่หนึ่งมันจะมีตัวแปรอยู่ตัวเดียว แต่อันนี้เราจะมีตัวแปรอยู่สองตัว คือมีทั้ง a ทั้ง b หรืออาจจะเป็น x กับ y นะครับ ลักษณะประมาณนี้ อ่าดูโจทย์ในข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้มันให้ข้อความมาว่า สอง เท่าของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง มากกว่าจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งอยู่ สาม สอง เท่าของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง สอง เท่าของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งครูให้เป็น สอง เอ็กซ์ อ่า แล้วก็มากกว่าจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งแสดงว่าคนละจำนวนและให้เป็น y แล้วกัน อันนี้คือจำนวนเต็มจำนวนแรก อันนี้คือจำนวนเต็มจำนวนที่สอง ดังนั้นสมการที่เขียนได้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ อันไหนที่มากกว่าเอามาตั้งกับลบตัวน้อยนะ การแปลงโจทย์เป็นสมการ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับ สาม หมายความว่า สอง เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง มากกว่าก็คือเอามาตั้งลบกับตัวน้อยกว่า มากกว่าจำนวนหนึ่งอยู่ สาม เลยเป็นเท่ากับ สาม แบบนี้ ทีนี้ข้อ สอง กำหนดค่า x และ y ถ้าสมมุติว่ามันให้ x เป็นลบสอง ให้ x เป็นลบหนึ่ง ให้ x เป็นศูนย์ ให้ x เป็นหนึ่ง ให้ x เป็นสอง ถามว่า y แต่ละช่องจะมีขนาดเท่ากันหรือไม่ ไม่เท่ากัน เพราะเราใช้สมการนี้ในการหานะครับ ดังนั้น x มีค่าเท่ากับลบสอง เราเอาลบสองมาแทนใน x ก็จะได้เป็น สอง คูณกับลบสอง ลบกับ y เท่ากับ สาม จะเป็นแบบนี้นะครับ ลบสองคูณสองเป็นลบสี่ ลบ y เท่ากับสาม อ่ะ ย้าย y ไปฝั่งนู้นก็เป็น y แล้วก็ย้ายสามมาลบก็จะเป็นลบสี่ลบสามแบบนี้นะครับ y จึงมีค่าเท่ากับ ลบเจ็ด แสดงว่าช่องนี้เราจะเขียนลบเจ็ดลงไป อ่ะ คือการหาแบบนี้นะครับ ดังนั้น x ที่เป็นลบหนึ่งก็จะได้ y เป็นลบห้านะครับ เอาไปแทนค่า x เป็นศูนย์ y จะได้เป็นลบสามนะครับ ตรงนี้ได้เป็นลบหนึ่งได้เป็นหนึ่งอ่ะ ลองหากันดูนะครับ เอาค่าตรงนี้ไปแทนใน x จะได้เป็นลบห้านะครับ เอาศูนย์ไปแทนใน x จะได้เป็นลบสาม เอาหนึ่งไปแทนใน x จะได้เป็นลบหนึ่ง แล้วก็เอาสองไปแทนใน x ตรงนี้จะได้ y เป็นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะจากตารางเราจะได้คู่อันดับแล้วจากตารางเลยนะครับ เป็น x ขึ้นก่อนนะครับ x ขึ้นก่อนคือลบสองลบเจ็ด ต่อมาอันนึงเป็นลบหนึ่งลบห้า ศูนย์ลบสามและหนึ่งลบหนึ่ง สองลบหนึ่ง อ่า ได้คู่อันดับมาห้าคู่นะครับ แล้วเราก็เอาคู่อันดับเหล่านี้มาลงที่กราฟ อ่ามาลองลงที่กราฟก็คือลบสองลบเจ็ดจุดจะอยู่ด้านล่างคอแลนที่สามนะครับลบสองลบเจ็ดอยู่ตรงนี้ต่อมาคู่อันดับลบหนึ่งห้าลบหนึ่งลบห้านะครับอยู่ตรงนี้ คู่อันดับอาคูซูมให้นะครับเผื่อมองไม่เห็น คู่อันดับศูนย์ลบสามอยู่บนแกน y คู่อันดับหนึ่งลบหนึ่งอยู่คอแลนที่สี่และคู่อันดับสุดท้ายคือสอง หนึ่งสอง หนึ่งจะอยู่คอแลนที่หนึ่งแล้วเราก็ลากกราฟนะกราฟมันเป็นกราฟเส้นตรง ลากเส้นจากจุดแต่ละจุดนะครับขอครูลากแป๊บหนึ่งจะได้เป็นเส้นตรงแบบนี้ใส่หัวลูกศรไปด้วยก็จะเสร็จหน้านี้นะครับใครเสร็จแล้วนะครับเปิดหน้าต่อไปเปิดหน้าถัดไปอ่ามาดูหน้าถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะพาทำหน้านี้หน้าถัดอ่าหน้าที่เป็น y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ในหน้าถัดไปอีกอ่าที่เป็นโจทย์ข้อสองกับข้อสามเดี๋ยวจะให้ลองทำเองนะครับอ่าถ้าสงสัยตรงไหนสามารถทักไลน์มาถามคุณครูได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทำเองข้อสองกับข้อสามนะครับ ฝึกลองทำนะ ถ้าครูเฉลยทั้งหมดเดี๋ยวเราจะได้ไม่เดี๋ยวเราไม่ได้ลองทำด้วยตัวเองนะครับอ่ะมาดูข้อหนึ่งอันนี้ก่อน y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แทน x ลงไป แทน x เท่ากับลบสองลงไปใน x ตรงนี้เขียนตัวอย่างให้สักตัวอย่างหนึ่ง y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ x คือลบสองบวกหนึ่ง y ก็จะเท่ากับลบหกอ่ะสามคูณลบสองเป็นลบหกบวกหนึ่ง y จึงเป็นลบห้าแสดงว่าช่องนี้ใส่ลบห้าแบบนี้นะครับ พอเราแทนค่าลงไปแล้วอ่ะตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสองตรงนี้จะได้เป็นหนึ่งตรงนี้จะได้เป็นสี่ตรงนี้จะได้เป็นเจ็ดนะอันนี้ในกรณีที่มันเป็นสมการแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเจอโจทย์ข้อไหนที่มันบอกมาเลยว่า y เท่ากับสิบแสดงว่าทั้งช่องทั้งหมดนี้เขียนเป็นสิบหมดเลย สมมตินะ สมมติว่ามันบอกว่า y แค่ y เท่ากับสิบอย่างเดียวเลย ไม่มี สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งแบบนี้ มันเขียนมาเป็น y เท่ากับสิบเลยนะแสดงว่า y ทั้งหมดในช่องนี้เป็นสิบหมดเลย ดังนั้นก็จะได้เป็นคู่อันดับลบสอง สิบ ลบหนึ่ง สิบ ประมาณนี้นะครับ แต่โจทย์ข้อนี้เป็นสมการ ดังนั้นก็ต้องแทนค่าลงไป อ่ะ ได้เป็นคู่อันดับใดบ้าง ก็จะเป็นคู่อันดับลบสอง ลบห้า ลบหนึ่ง ลบสอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ และคู่อันดับสอง เจ็ด นะครับ มีอยู่ห้าคู่อันดับอ่าใครเขียนคู่อันดับเสร็จแล้วมาลงที่กราฟนะครับอ่ามาลงที่กราฟ คู่อันดับแรกคือลบสอง ลบห้า ลงที่จุดตรงนี้ คู่อันดับต่อมาเป็นลบหนึ่ง ลบสอง คู่อันดับต่อมาเป็นศูนย์ หนึ่งคู่อันดับต่อมานะครับเป็นหนึ่ง สี่คู่อันดับต่อมาสุดท้ายเป็นสองกับเจ็ดอ่าเราก็จะได้กราฟเฉียงขึ้นไปแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ในเรื่องของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ เหลืออีกสองข้อในหน้าถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำอ่าหลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จปุ๊บ ลองนั่งทำอีกสองข้อนะครับ สองข้อนี้นะจะเป็นโจทย์นี้ อันนี้คือโจทย์แรกนะครับ อ่า เราก็แทนค่าลงไปตรงนี้แทนค่า x ลงไปในลบ x ด้วยนะ มันมีติดลบ x ดังนั้นดูให้ดี มันเป็นถ้าเป็น x เฉยๆ พอเราแทนลบสองลงไป มันก็จะกลายเป็นลบสองบวกสามนะครับ แต่ถ้าอันนี้เป็นเป็นลบ x อยู่ แทนค่าลงไปมันจะเป็นลบกับลบสองบวกสามอ่าลบลบเจอกันจะกลายเป็นบวก มีค่าเท่ากับสองบวกสามเฉยๆแบบนี้ ดังนั้นแทนค่าให้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือข้อสอง ส่วนข้อสาม จากที่ครูบอกไป ถ้ามันเขียนเป็นสมการแค่นี้ y เท่ากับสี่เฉยๆ แสดงว่าช่องทั้งหมดนี้คือสี่ อ่า ก็ลองเขียนคู่อันดับออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองลงกราฟดู โอเคนะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนทักไลน์มาถามครูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า